ผมได้มีโอกาสมา เยี่ยมนะครับ ศูนย์รับเรื่อง ของกระทรวงการคลังนะครับ สำหรับ
พี่มาพี่
พี่น้องประชาชนที่ มีความเดือดร้อนต้องการให้ รัฐบาลช่วยดูแลเยียวยานะครับ
มันบังหน้าคนปกติแล้วนะ
ซึ่งก็มากันหลายกลุ่มเลยนะครับ
เออ
เราก็ได้เปิดทำการเนี่ยมาสักพักใหญ่แล้วแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง กรมประชาสัมพันธ์ท่านอธิบดีนะครับกรุณาเอ่อเอื้อเฟื้อให้ใช้ที่ได้เพราะว่าพี่น้องประชาชนมากันค่อนข้างมากวันนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ เจ็ดแปดพัน ให้เห็นนะครับมาต่อเนื่องกัน แล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังกรมต่างๆพวกเราก็ระดมกันมานะครับมาดูแล ให้คำแนะนำรับเรื่อง ที่พี่น้องประชาชนมานะครับผมเรียนว่า นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลเนี่ย จะดูแลให้ครบทุกกลุ่มให้ครอบคลุมนะครับให้มากที่สุด และวันนี้มารับเรื่องเนี่ยเรื่องไหนที่ตรงกับทางของที่กระทรวงการคลังดูแลนะครับยกตัวอย่างอาชีพอิสระเนี่ยเราก็ดำเนินการแต่ก็มีบางเรื่องนะครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่
พี่ถอยหน่อยบังกล้อง
กระทรวงอื่นหน่วยงานอื่นดูแลอยู่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็จะจัดเป็นกลุ่มแล้วเราก็จะส่งเรื่องเนี่ยประสานให้ไปสู่หน่วยงานที่เขาดูแลได้โดยตรง นะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือ
กล้องใครวะ
การดำเนินงานที่เรา
ช่องห้า
ไม่กล้องใครช่องไหน
เคย ทำมานะครับ
ช่องห้า
ช่องห้า
อย่างต่อเนื่องนะครับก็
เห็นแต่กูอยู่ขนาดนี้มึงยังบอกกล้องกูบัง
นี่แหละครับพยายามกันเต็มที่เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยประสบ
มึงทำไมไม่ซูมเข้าหาเขาซะหน่อยไอ้เหี้ยแค่ครึ่งตัวเขาก็ไม่เห็นกล้องกูแล้ว
ปัญหาเช่นนี้จากโควิด นะครับการเตรียมการ เราก็พยายามอย่างเต็มที่ปรับปรุงไปปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เราหวังเป็นอย่าง
หรือกล้องกูแพงกับกล้องมัน
พี่ไปถ่ายเขาดิ
ยิ่งว่า จะทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่จริงนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันครับทำเต็มที่นะครับ ก็กำลังรวบรวมนะครับก็งวดเข้ามาแล้วล่ะนะครับคนที่ได้รับสิทธิ์ก็กว่าสิบสี่ล้านคนนั้นนะครับการจ่ายเงินก็ทยอยมาก็สิบกว่าล้านคนเกือบสิบสี่ล้านคน ส่วนถ้าไม่ได้อันนี้เอาว่าถ้าไม่ได้ของอันนี้เนี่ย เอ่อก็ไปดูว่าเข้าของ เอ่อมาตรการ นะครับก็จำนวนมากอยู่ที่จริงๆไปเข้ากระบวนการมาตรการของทางเกษตรกร ที่วันนี้เริ่มจ่ายนะครับที่เริ่มจ่ายก็มีอยู่ส่วนหนึ่งบางส่วนอาจจะไปในเรื่องของประกันสังคม นะครับเราก็จะจัดแจงให้ไปทางนั้นนะครับตามตามเป็นเรื่องๆไปเลย นะครับ
แล้วกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนแนวทางช่วยเหลือยังไงอะคะ
เนี่ยอ่า ตอนนี้เราก็ดูแลนะครับดูแลดูเป็นเคสเลยว่าที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนั้นด้วยเหตุอะไรนะครับบางทีก็หลายเลยที่บอกว่าเป็นเรื่องของบัตรประชาชน อาจจะไม่ตรงกับเอ่อ ชื่อหรืออะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะมาดูแลทบทวนอีกทีว่าเออมันมีเหตุไหมอะไรอย่างไรนะครับดูให้หมด
เราจะช่วยยังไงอะคะนะคะ
อ่ะก็ต้องก็ต้องมาดูทีละเคสนะครับ
เขามีสิทธิ์จะได้รับห้าพัน
จะได้ห้าพันด้วยไหมคะ
ต้องดูเป็นเคสนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ใช่ไหม
นะครับก็เป็นเกณฑ์ปกติอยู่แล้วว่าจะเข้า ห้าพัน มีเกณฑ์อย่างไรแต่กลุ่มนี้ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยคล้ายๆลงทะเบียนไม่สำเร็จเราก็มาดูให้เลยว่าเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์
ถ้าเข้าเกณฑ์ก็มีมีโอกาส
เข้าเกณฑ์ก็ให้เลยเข้าเกณฑ์ให้เลย นะครับเข้าเกณฑ์ให้เลย นะครับก็ต้องดูเป็นอย่างนั้นเลยนะครับจะดูให้ทั้งหมดนะครับ
หนึ่งจุดเจ็ดต้องสรุปก่อนมิถุนาใช่ไหมคะเพราะว่ามาตรการนี้มันถึงแค่
มีหน้าหน้าหน้า
ก็ก็เนี่ยครับไม่ช้าหรอกครับ
มิถุนา
หนึ่งจุดเจ็ด นี่จะทำได้เร็วจริงๆไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยชัดเจนว่าเป็นเกษตรกรอะไรอย่างนี้ก็ไปเลยทันทีเราก็ส่งเลยทันที นะครับเข้าใจว่าล่าสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนเท่านั้น
ดังนั้นแนวโน้มสถานการณ์
ที่เราตรวจ อันนี้ยังยังตอบไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องซึ่งจะต้องติดตามดูนะครับแล้วก็รัฐบาล ก็ต้องเอ่อเป็นผู้ที่ ดูแลตัดสินใจว่าเป็นอย่างไรนะครับต้องดูสถานการณ์
ทีนี้มีประชาชนร้องเรียนมาบอกว่าอยากจะให้เปิดเฟสสองอันนี้ทางกระทรวงการคลังมีการคิดไว้หรือยังเพราะว่ามันมีคนเดือดร้อนเยอะเหมือนกันที่
เรามีดัชนีชี้เป็นไง
ครับ
เข้าข่าย
ก็นี่นะครับคำถามเดียวกันว่าจะมีการดำเนินการต่อหรือไม่อย่างไร นะครับก็เรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีให้ทุกฝ่ายนะครับไม่ใช่แต่กระทรวงการคลังเนี่ยติดตามมีคณะต่างๆติดตาม สถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็สถานการณ์ ปรับเปลี่ยนไปอย่างไรควรจะมีมาตรการเพิ่มเสริมอย่างไรเนี่ยเราก็ ติดตามดู
ปัจจัยชี้วัดคือเปิดล็อกทั้งคือคลายล็อกทั้งประเทศหรือว่าหรือว่าไงถึงจะ
อันนี้ยังไม่ทราบกันนะครับเรื่องคลายล็อกใช่ไหมครับ
ถึงจะเริ่ม นะฮะว่าจะให้สี่เดือนที่สี่เดือนที่ห้าเดือนที่หกหรือเปล่า
ครับ อันนี้อันนี้ต้องรอดูนะฮะรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไร
เราจะมีเงินให้เหรอคะสี่ห้าถ้าเราจะต้องให้เนี่ยเงินมัน
ก็เราเราก็ต้องดูเรื่องงบประมาณประกอบนะครับผมถึงยังบอกว่าเออยังตอบไม่ได้หรอกว่าจะให้อย่างไรหรือไม่ความช่วยเหลือในรูปแบบนะครับ
ณณวันนี้ถ้ารวมเกษตรกรแล้วกับ
ก็เกษตรกรก็ หมื่นห้าพัน นะครับสามเดือน หมื่นห้าพัน ตีซะสิบล้านคน นะครับ ใช่ไหมสิบล้านคนก็เท่าไหร่ล่ะ หมื่นห้าพัน แสนห้านะครับแสนห้าในตรงนี้ก็ประมาณประมาณสิบห้าล้าน คนตรงนี้นะครับยังไม่จบทีเดียวเอาประมาณประมาณเลขกลมๆสิบห้าล้านคนก็สองแสนกว่าสามแสนล้านนะครับ นะครับ
ก็
ประกันสังคมก็ดูแลไปแล้วคือวันนี้เนี่ย ถ้าดูตามดูตามการดูแลเลยนะเอาในส่วนของแรงงานเนี่ย นะครับ มันก็จะจัดได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ดูแลภายใต้ประกันสังคม สิบถึงสิบเอ็ด ล้านคน ภายใต้อาชีพอิสระนี้ก็น่าจะประมาณกลมๆสิบห้าล้านคน นะครับ ภายใต้เกษตรกรก็คาดว่าประมาณสิบล้านคนนะครับสรุปแล้วก็กว่าสามสิบหกล้านคน นะที่รัฐบาลจัดดูแลแล้วนะครับ จัดดูแลแล้วในวันนี้ แต่ก็ยังไม่หมดเสียทีเดียวนะครับก็อาจจะมีพี่น้องประชาชนที่คล้ายๆไม่เข้านะครับด้วยเหตุผลบางอย่างไม่เข้าสามกลุ่มนี้ที่มีมาตรการกระทรวงการคลัง ก็กำลังดูแลกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องว่าจะต้องมีมาตรการใดเสริมไหม แต่ไม่จำเป็นต้องเหมือนอันนี้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนไปอันนี้ ห้าพัน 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 นะครับเราก็จะดู เขาเรียกว่าบางท่านอยู่ชายขอบหน่อยนะครับในแง่ของการเข้าถึง กลุ่มเปราะบางนะครับพม.เขาก็ดูแลอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้ที่เราจะดูแลไปด้วย นะครับก็เป็นสิบล้านคนเหมือนกันนะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเรากำลังช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยผมคิดว่า จำนวนมากทีเดียว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคน นะครับที่เราจะดูแล ด้วยมาตรการที่ที่กำลังทำกัน
แล้วเมื่อกี้เนี่ยมันรวม
ก็นี่แหละครับเราต้องเก็บไว้ก่อนว่าดูว่าจะทำอะไรบ้างนะครับการเยียวยาอย่าลืมว่าก็ยังมีทั้งภาคผู้ประกอบการด้วยนะครับผู้ประกอบการด้วย นะฮะส่วนหนึ่งก็ไปใช้ถ้าเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เอ่อส่วนหนึ่งจำนวนมากเลยเนี่ยก็สามารถไปใช้ภายใต้พรกของแบงก์ชาติได้ นะครับที่จะเข้าถึงสินเชื่อพิเศษ เอ่อเมื่อวานประชุมที่กระทรวงการคลัง นะครับเราก็พยายามจะดูแนวทางเพิ่มเพราะว่าผู้ประกอบการรายเล็กเองหลายกลุ่มเนี่ย ก็ เข้าไม่ถึงเหมือนกันนะครับกับ ทางทางสายธนาคารพาณิชย์อาจจะไม่เคยกู้ นะครับยังไม่ชิน เราก็จะมีการศึกษานำมาตรการออกมาเพื่อช่วยเหลือในกลุ่มผู้ประกอบการนั้นด้วยอีกส่วนหนึ่ง นะครับที่ได้เรียนไปแล้วว่าตอนนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นรูปของกองทุน นะครับรูปของกองทุนจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ต้องมาจัดนะครับแต่ก็ ไม่ถึงกับ สองแสน ที่เหลือนั่นแน่นอนนะครับ
ท่านอย่างกองทุนนี้คร่าวๆได้ไหม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ